โอเคนะครับ สวัสดีด้วยนะ วันนี้คุณมาพบกับรายการ Best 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 Channel นะครับ วันนี้หลายคนก็ถามว่า นี่ครับ Assassin 3 นะ ลงยังไงนะครับ Assassin 3 ก็ง่ายๆครับ บอกให้เลยง่ายโคตรง่ายนะครับ เพียงแค่คุณไปโหลด uTorrent นะครับ พิมพ์เข้าไปใน Google นะ uTorrent ของผมจะเป็น 3.3.2 นะครับ คุณจะเอาเวอร์ชันใดก็ได้นี่ แล้วก็ทำการโหลดนะครับ โหลดมันก็จะขึ้นแบบนี้ เดี๋ยวผมให้เว็บโหลดนะครับ นี่ครับ นี่ก็คือเว็บโหลดนะครับ นี่ ดาวน์โหลด Assassin เอาเฮ้ย เอา โอ้ แป๊บนะครับ โอเค เข้าใหม่ก็ได้นะ ผมไม่รู้จักเว็บนะครับ เดี๋ยวผมขอเข้าไปดูคลิปของไอ้นี่ก่อน นี่ครับ คุณคุงฟัก คุณแฟง คุณแฟง โอเค ผมไม่ต้องการดูครับ นี่ครับ เว็บโหลดนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ไว้ใต้คลิปก็แล้วกัน นี่ไงครับ นี่ครับ พอคุณดาวน์โหลดนะ คุณแค่ get torrent นะครับ แล้วเปิดใช้แอปพลิเคชัน แล้วกดโอเคไปนะครับ ผมโหลดแล้วนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นว่ากำลังซีดนะครับ ให้คุณดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วก็ต่อ นี่ครับ สนใจแต่ setup ครับ แล้วก็คุณก็รันนะครับ เอาไว้ในไดรฟ์ไหนก็โอเค ภาษาก็โอเคนะครับ กดนิกนิกนิกไปนะ โอเค ผมก็โหลดแล้วนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับ